ครับมาชมอีกองค์ครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เนื้อเมฆพัด ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ เพราะมีจำนวนสร้างน้อยนะครับ จากประวัติก็ว่าแจกเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ พระองค์เจ้าที่กำพรก็เก็บเองนะครับ แล้วก็แจกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกให้แจกประชาชนทั่วไปนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ประวัติต่างคนก็ต่างสืบค้นประวัติที่ไม่ชัดเจนนะครับ องค์นี้ร้าวนะครับ เป็นธรรมชาตินะนี่ครับ เนื้อระเบิดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเมฆพัดเนี่ยจะเปราะนะครับ จะเปราะแตกหักง่ายนะ หล่นจบ อันนี้ไม่ได้หล่นนะครับ เนี่ยมันระเบิดเองนะ มันลานนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงขนส่งหรือเปล่านะครับ แต่ว่าซีลดีแล้วนะนะครับ เดี๋ยวเรา